ฮะ กาเสื้อกาเสื้อเอาแค่ว่า อ่าไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาถุงอะไรนี่เตรียมไอ้เสื้อตัวไม่พือเครื่องมืออย่างเดียวนี่
คือเอาไปคุ้มเครื่องมือหรอก
เออ
ไปตัวเดียวมาแล้วแล้วเปลี่ยนสีเท่าไหร่เลยผม
คลิปนี้เอาไว้เดี๋ยวจะคนมาเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าบ้านเราไปไปตั้งกันเลย
สวัสดีครับแฟนข่าว ตอนนี้นักข่าวท้องถิ่นพร้อมด้วยทีมงานนะครับอยู่ที่บ้านเขาเรียกว่าบ้านหน้าทับ
คุณบอกเอาเลยปูปู
นะครับหน้าทับใช่ไหมนะครับเอามีใครมั่งมีใครมั่งวันนี้บอกรายงานตัวรายงานตัว
อ๋อ มีเว็บไซต์ข่าวอ่าวไทยไว้ครับ
อ่าต่อไปใครใครใคร
บรรณาธิการหนังสือพิมพ์เทพไทยนิวครับ
อ่าต่อไปต่อไป
โอ้ปากนังครับ
อ่าโกปากนางครับ ตอนนี้เราก็จะกันนักวันหนองโอที่อะไรก็เรียกบ้านบ้านบ้าน
บ้านบ้านนาทับครับ
บ้านนาทับเดี๋ยวเราจะไปพาแฟนข้าไปชม
อ่า
ชมอะไรครับชมอะไรครับ
หิ่งห้อยหิ่งห้อยหิ่งห้อย
ยิงงอยกับ
หันมานี่มานี่
ปลากระโดด
อ่าปลากระโดด
ชม ชมอะไรครับ
ชมหิ่งห้อย
ครับนึกไอ้เทปกระโดด เทปกระโดด
<laughs> ปลากระโดดปลากระโดดครับเอาแล้วครับแฟนข้าตามมาครับตามมา
อ่าโอเคโอเค กำลังลงเรือกำลังลงเรือเลย
ตอนนี้เรากำลังลงเรือครับกำลังลงเรือเราอยู่ที่หน้าทับกำลังลงเรือครับ
อ่า
คลองนาทับ
ครับเรือที่จะพาเราท่องเที่ยว
เป็นเรือหางยาว
ชมหิ่งห้อยแล้วก็ปลากระโดด ปลากระโดดนี่เขาเรียกว่าปลามันเล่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 นไฟกับ
เล่นควายเล่น
เส้นไฟเส้นไฟ
เป็นเป็นแสงไฟกันโอ้
หันมาทางนี้ไปหันไปทางนู้นเออมาทางคนผัวนี่
เอออ๋อ
มีสาวๆอ่าเป็นอ่า
อ๋อมีสาวๆด้วยนะครับมีสาวๆเป็นลามเป็นลาม
เป็นลามเป็นลามเป็นลาม อ่า
ไม่ได้หลามมันไม่ได้หลาม
แต่ว่าตรงนี้
ทั้งหมดกี่คนเดี๋ยวสาม
ไปไปมาเร็ว
อ่า
มามาเร็วมาเร็ว
เอามาครับมามามาตอนนี้เรากำลังจะออกจากท่าครับ
ครับ
กำลังจะออกจากท่าเรือ
เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านบอกเลย
ครับครับครับ
ครับ
อยู่บ้านหน้าทับบ้านหน้าทับบ้านหน้าทับ
ที่ครับผมอันหน้าไปข้างหน้า
บกเทพจะรุ่งเลยนะครับบกเทพ
เอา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 สาวสาวเชิญสาวสาวเชิญเชิญ
เช้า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 ไม่ไปเลยเช้าเช้า
เอาเอาเชิญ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  ตอนนี้บรรยากาศที่บ้านหน้าทับนะครับ ฝนฝนก็ครึมครึมแต่ยังไม่ตกครับแต่ยังไม่ตก
อ่าลงไม่รอด
นักข่าวท้องถิ่นพร้อมโดยทีมงานก็มาตั้งแต่ประมาณตีสามนะครับตีสามแล้วก็มากินข้าวมากินกุ้งกินหอยกินปลากัน
อ้าวนั่งเลยครับ
อาเทพเออโอโกโกโกถือหน่อยถือถือหน่อย
อ้าวอ้าวลงมาเลย
อ่าตัวนี้
หน้ามอมหน้ามอม
น้ำมอมน้ำมอมบกน้ำมอม นี่สาวสาวไม่สวยเฮ้ย
นี่ก็แบ่งมาให้สาวๆมั่งเบาๆมั่ง
เออได้ได้ถ่ายรูปพอดีเลยได้ถ่ายรูปกับสาวเลยเดี๋ยว
เอาลงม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 า
ไอ้ไอ้น้องโอ้นางลำนี่กับพี่โก้
ไม่ต้องหรอก
เออกันไหนก็เราหนังลำนู้นก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนังนี้ก็ได้เนอะแหมก็ไปเล่นหนังนี้หนังนี้หนังนี้
ไอ้ลำนี้เธอไปก่อน
เอา
อ่าเดี๋ยว
หนังนี้หนังนี้หนังนี้
ลำนี้เป็นหนังมันไหล
เอาหนังหนังนี้หนัง
นู้พี่หนังตรงนู้น
เออหนัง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 เอานี่ไงเดี๋ยวนี่ก่อนเอาหนัง
ถึงเราหนังตรงนู้น
ไปลำนู้นก็ได้
เอา
ถึงกับนางลำนี้พี่เออ
มาไปกับนู้น
เดี๋ยวเราไปลำนู้น
เอาลงมาเลยลงพันมาเลย
ค่ะค่ะ
ลงมาเลย
ลำนี้ออกไปก่อนเลย
โอ้
อ๋ออ๋อครับครับเอาละครับตอนนี้เรือทั้งหมดเรือทั้งหมดซ่องลำซ่องลำนะครับแต่ว่าลำของนักข่าวท้องถิ่นพร้อมทีมงานเนี่ย
โอ้เราจะจริงเราถึงสองเราถึงสามคนเราบุกไปนู่นเพ่
จะออกไปก่อนนะครับ
ลำเรือ
จะออกไปก่อนออกไปประมาณสัก
นี่ค่อยนาไปตาหนู
ใช้เวลาประมาณ
มันขึ้นมา
ใช้เวลาประมาณสัก
จับมาสมมติจับมานะมัน
ชั่วโมงครึ่งนะครับเราไปแล่หิ่งห้อยนะครับ
ไม่จับ
หิ่งห้อยเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยไม่แพ้
ฮะ
ที่ไหนในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ปลากระโดด
อ๋อเนี่ยปลาตาย
นะครับ
ไม่รู้ไม่ได้เลย
ปลากระโดดนี่แฟนค้าคงใจเคยได้เห็นแต่ว่าเขาหล่อปลานะปลามันตกใจโดนโดนลงในเรือนะครับ
มึงบอกนายหยก
เอาแล้วกับแฟนเขาชมมาเรื่อยๆนะครับ ชมมาเรื่อยๆนะครับ
ไม่
ตอนนี้
ไม่ โอ้ที่บอกว่าโอนได้แล้วกับโอนของ
ตอนนี้เราออกจาก เราออกจากทาเลยครับ
เนี่ยไอ้ไอ้นั่นไปแล้วใช่ว่าสองพันถึงงานถึงงานของเด็กอันสี่ร้อยใช่ป่ะ
อ่า
ถึงงานถึงงานใครเลยอ่ะถึงงานของบุคอยว่านั่นบุคได้เบี้ยเลยมา
อะไรครับ อ๋อครับตอนนี้น้ำนี่
ของเมียบางล้นนั่น โอนไป
ลงมาทางนี้
น้ำ
เลยแล้วถึงงาน
น้ำ
คุณคุณลง
อ่ะ
ถึงงานโอนสี่ร้อยหรอกใช่ไหม
มานี่หน่อยลงมานี่
อ่ะอ่ะ
ฮะ
อะไรครับ น้ำคลองนี้เต็มเอวนะครับไม่ลึก
น้ำไส้ครับน้ำไส้
ไม่ลึกไม่ลึกครับไม่ลึก
นี่นี่แหละกระเดียวนี่แหละกระเดียวนี่แหละกระเดียวนี่เออ
นี่นะครับแฟนข่าวนี่คือวิถีชีวิตของพี่น้อง
พอดีตั้งตั้งถึงมา นั่นนั่นเออพอดีนั่นตั้งมา
บ้าน นาทับกับบ้านนาทับ
นี่เดี๋ยวส่งไปหมาเลขก็ได้ขนาด
นะครับ นี่คือกระชังเลี้ยงปลาพงเอาแล้วครับตอนนี้เราก็กำลังจะ มุ่งหน้าอ่า
เดิน
มีเรือหางยาวนะครับเรือหางยาวลำนี้ลำลำแรกนี้มีกันประมาณ
หนึ่งสองสามสี่
ที่บอกก
สี่บอกกครับ
อ่าอ่าสี่บกนะครับมีบกเทบกโก
กับกับแฟน กับแฟนบอกโกกัน
แล้วก็นกโอ
เอาแฟนบอกโก
แล้วก็เอาไทยวอยนะครับแล้วก็นะคะตรงทิน
อ่ะคุณคุณเดี๋ยวคุณ
อ่ะ
ถึงกับแฟนบอกโกกัน
เอาละครับตอนนี้ก็ได้เห็นเรานะครับคือถ่ายเรือได้ถ่ายเรือนะครับ เอาละครับตอนนี้เราออกจากท่าแล้ว
มาบอกกัน
อีกลำหนึ่งกำลังตามมานะครับอีกลำกำลังตามมาเดี๋ยวเราไปชมวิถีชีวิต หิ่งห้อยหิ่งห้อยเขาบอกว่าที่นี่ไม่แพ้ว่าที่ไหนในประเทศไทยนะครับ นะครับ แล้วเดี๋ยวก็ชมปลากระโดด ปลาปลากระบอกไหมนะโก
อะไรนะคะไม่มันมันจะเป็นปลาเล็กๆ
อ๋อเป็นปลาเล็กๆนะครับ
คุณช่วยมาดูอ่ะ
อะไรครับตอนนี้บรรยากาศที่หน้าถ้ำก็
ได้ไหมไหม
ฝนกลายจะตกนะครับแต่เราก็ คิดว่าคงจะไม่พลือนะครับ อันนี้ออกมันเป็นคลองนะครับยังไม่ออกยังไม่ออกทะเล ถ้าแฟนข่าวชมการได้ถอดสดของนักข่าวท้องถิ่นนะครับก็มาเที่ยวได้นะครับมีอาหารทะเลนะครับแล้วก็ที่ขึ้นชื่อลือชาคืออะไรนะโก
อะไรนะคะ
อ่าหวันหวันอะไรนะ
ชมชมวันค่ะสถานที่ท่องเที่ยว
อ่าเอออ่ารีสอร์ท
ที่ปากโฮมสเตย์ครับ
อ่าที่ปากโฮมสเตย์
เนี่ยไฟไฟที่ว่าใจ
ไหน
โลรีลอบ
อ่ะ อ๋อนี่เหรอ ไฟไฟไฟใส่นะ
นะครับ อยู่ใต้น้ำครับไฟไฟด้วยเรื่องอะไร
ช่วยช่วยช่วย
อ๋ออ๋ออ๋อนั่นนั่นกับแฟนเขานั่นเขาเรียกว่ารอไฟรอปลาให้มาเล่นเล่นไฟ นะครับ นะครับตอนนี้ อย่างที่ได้กับปลากระโดด อ่า เอาละครับตอนนี้เรือก็เร่งความเร็วขึ้นแล้วครับเร่งความเร็วขึ้นแล้ว
ถ้าที่น้ำนึกไปยุ่งเลย
อยู่บ้านนาทับกับบ้านนาทับ เราจะไปชมปลากระโดด ปลากระโดดนะครับแล้วก็หิ่งห้อย หิ่งห้อยที่นี่ไม่แพ้ที่ไหนในประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกัน วันนี้นะครับพาเที่ยวนะครับพาเที่ยวบ้านนาทับ อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับ ตอนนี้เราก็ออก ออกมาประมาณสัก ห้านาทีได้แล้ว แฟนข่าวเข้ามาเลยนะครับกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ อากาศดีมากครับมีโอกาสก็มาเที่ยวด้วยนะครับมาเที่ยวบ้านนาทับ นักข่าวท้องถิ่นก็มากัน ที่บกนะครับมีนักข่าวท้องถิ่น บก โกปากนั่งแล้วก็บกเทพ ติดไทยนิวแล้วก็เอาไทยนะครับ เว็บไซต์เอาไทยเราซี่คนบ้ากันเพื่อมาชม วิถีชีวิตของพี่น้องชาวประมง บ้านนาทับแล้วก็ที่จะมาข้าไปนี้คือไปชมปลากระโดด ปลากระโดดลงในเรือนะครับลงในเรือ แล้วก็ไปชมหิ่งห้อยกันหิ่งห้อย แฟนเขาเขามาแล้วครับไม่ทราบว่าคุณหมอทัศนัยชมอยู่ไหมครับ ถ้าชมอยู่ก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคุณหมอตอนนี้ผมอยู่นาทับครับ มาแล้วครับตอนนี้นายท้ายเรือเมาเรือเลยครับ นั่นแสดงว่า น้องโอกำลังใกล้ถึงไหม น้องโอ
ยังไม่ถึงค่ะ
ใกล้ถึงหรือยังปลากระโดด
ยังไม่ถึง
อ่ายังไม่ถึงครับน้องโอยังไม่ถึงว่ะ อ่านายท้ายเรือบอกว่าเตรียมตัวชมปลากระโดด เอาละครับเห็นไหมครับแฟนค้าปลากระโดดเลยครับ ปลากระโดดเลยครับปลากระโดดเลยเห็นไหมครับ ปลากระโดดเลยครับแฟนข่าวเอาแล้วโดดหนึ่ง เอากับโดดเลยครับปลากระโดดปลากระโดด ไม่ใช่กระโดดลงเรือนะครับกระโดด กระโดดเอาฮะลงเอาลงเรือลงเรือลงเรือแล้ว แน่นโอ้อ้าวกระโดดเลยครับกระโดดแล้วกระโดดแล้ว เอาน้องโอ้บรรยายที่บรรยายที่บรรยายที่
เอานะคะปลากระโดดไหมคะกระโดด
อ่าปลากระโดดครับปลากระโดดปลากระโดด
กระโดด
ไปจับแฟนเขาเห็นไหมครับเดินกระโดดเลยครับกระโดดแล้ว โอ้โอ้กระโดดกระโดด
ลงมาแล้วนะคะลงมา
เอา เอาละครับตอนนี้ ตอนนี้ปลากระโดดนะครับแต่ฝนก็ตกแล้วครับฝนก็ตกแล้ว
แต่ไม่ตองไม่ไม่ลงค่ะ
อ๋อแล้วครับ อ๋อฝนไม่ตกไม่ตกฝนตกไม่โอ้มาใช่ไหม
ไม่ต้องที่น้ำนี่
เอาละครับ เอาละครับตอนนี้อีกลำอีกอีกลำอีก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 ลำอีกอีกลำหนึ่ง ลำลำลำเดียวเลยครับลำเดียวกัน เอาละครับ อ๋อแล้ว เอาละครับอีกลำอีกลำหนึ่ง ชมปลากระโดดกับปลากระโดด ไม่เร็วปลากระโดดไม่เร็ว
ไม่ไม่เดี๋ยวมันจะ
อะไรวะ
มันจะย่างมันก่อน
อ๋อมันมีมันมีเป็นช่วงช่วงกับเป็นช่วงช่วง
เพราะว่าปกติมันจะย่างมากเลย รวมตัวต่างของเราคน
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
เดี๋ยวคนของ
อะไรครับปลากระโดดปลากระโดด อ่า บางบางตัวนะครับมันมันก็กระโดดลงเรือแล้วครับกระโดดลงเรือ เอาละครับตอนนี้ก็ เรากำลังจะมุ่งกลับกับฝนตกฝนตกวันนี้นะครับฝนตกวันนี้
ไม่ไม่เจอไม่เจออะไรนะ
เอาละครับแฟนข่าวแค่นี้ก่อนนะครับฝนตกฝนตก